ผมเชื่อว่าแฟนๆกันพลาแล้วก็กันดั้มทุกคนนะครับจะต้องรู้จักกับกันพลา Master Grade Ver.Ka นะครับอย่างกันพลากล่องนี้ อันนี้คือMaster Grade Full Armor Unicorn Gundam นะครับก็จะเห็นคำว่า Ver.Ka เนี่ยติดอยู่ตรงนี้นะครับเขียนเป็นตัวอักษรเอาไว้ แล้วก็มีโลโก้เท่ๆมีตัวกันพลา ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง หน้าปก box art ก็จะสีขาวๆแบบนี้นะครับเป็นจุดเด่นของกันพลา Master Grade Ver.Ka แต่ว่า ประวัติของคำว่า Ver.Ka เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงต้องมีคำว่า Ver.Ka แปะอยู่บนกล่องด้วยแล้วทำไม Master Grade ที่เป็น Ver.Ka จะต้องมีการดีไซน์รูปลักษณ์ของ box art ที่แตกต่างจาก Master Grade เวอร์ชันอื่น ที่สำคัญคือ ใครคือต้นกำเนิดของคำว่า Ver.Ka กันแน่ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติของชายผู้อยู่เบื้องหลังคำว่า Ver.Ka บนกล่องกันพลา Master Grade กล่องนี้ให้ทุกท่านได้รู้เป็นข้อมูลกันครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการกันพลาหรือใครก็ตามที่ยังไม่รู้ว่า Ver.Ka มีที่มาที่ไปยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ
คลิปรีวิวนี้สนับสนุนโดย Zenmarket Zenmarket เว็บไซต์สั่งซื้อและประมูลสินค้าของเล่นกันพลาจากประเทศญี่ปุ่นที่สะดวกไว้ใจได้และให้บริการแบบมืออาชีพ สามารถสั่งสินค้าได้จากเว็บไซต์ชื่อดังในประเทศญี่ปุ่น เช่น Yahoo Auction Amazon JP และ Rakuten ในเดือนกันยายนนี้ทางเว็บ Zenmarket ก็มีโค้ดส่วนลด 50% ค่าจัดส่งจากญี่ปุ่นมาไทย โดยจะเริ่มใช้โค้ดได้ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึง 30 กันยายน 2565 นี้เท่านั้น ใครที่เจอสินค้าที่อยากได้อยู่แล้ว ผมแนะนำให้กดใส่ตะกร้าและกดสั่งซื้อหรือประมูลไว้ก่อนเลย ซึ่งเราสามารถเก็บสินค้าไว้ในโกดังของ Zenmarket ได้นานถึง 45 วัน จากนั้นพอถึงช่วงปลายเดือนค่อยกดจัดส่งและใช้โค้ดลดค่าส่ง 50% ในทันทีครับ อย่าลืมนะครับ กดประมูลหรือสั่งสินค้าไว้ก่อน แล้วใช้โค้ดลดค่าส่ง 50% ช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ที่เว็บไซต์ Zenmarket ครับ
ก่อนอื่นเลยคำว่า Ver.Ka เนี่ยย่อมาจากเวอร์ชันคาโตกิซึ่งคาโตกิก็คือชื่อคนนะครับชื่อเต็มๆของท่านก็คือฮาจิเมะคาโตกิเป็นชาวญี่ปุ่นครับ แล้วทำไมชื่อของฮาจิเมะคาโตกิถึงต้องมาอยู่บนหน้ากล่องกันพลา Master Grade ด้วยล่ะคำตอบง่ายๆก็คือทางบันไดอยากแสดงการให้เกียรติท่านพร้อมทั้งส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ใหม่ไปด้วยในตัว เอาตรงๆเลยคือขายของเนื่องจากท่านคือนักออกแบบหุ่นยนต์และนักวาดภาพประกอบที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในญี่ปุ่น ท่านมีผลงานการออกแบบหุ่นยนต์ในเรื่องกันดั้มและเรื่องอื่นๆ เช่น Patlabor รวมถึงหุ่นยนต์ในวิดีโอเกม นิยาย ภาพประกอบ และแอนิเมชันมาแล้วมากมาย ผลงานที่โด่งดังสุดๆของท่านก็มาจากการออกแบบหุ่นยนต์กันดั้มในเรื่อง Mobile Suit Gundam Wing โดยเฉพาะกับ Wing Gundam Zero และ Wing Gundam Zero Custom นั่นเองครับ ท่านฮาจิเมะคาโตกิผู้นี้ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบหุ่นยนต์ในแอนิเมชันกันดั้มมาแล้วหลายภาค มีทั้งที่เป็นผู้ออกแบบหลัก เป็น key animation และที่ปรึกษาการออกแบบ เอาจริงๆก็คือทำหลายตำแหน่งเลยครับ แต่กันดั้มภาคที่ท่านได้มีส่วนร่วมในฐานะนักออกแบบหลักก็มีดังนี้ครับ Mobile Suit Gundam 0083 Stardust Memory 1991-1992 Mobile Suit Victory Gundam 1993-1994 Mobile Fighter G Gundam 1994-1995 Mobile Suit Gundam Wing 1995-1998 Mobile Suit Gundam Unicorn 2010-2014 Mobile Suit Gundam The Origin 2015-2018 Mobile Suit Gundam Narrative 2018 Mobile Suit Gundam Hathaway Flash 2021 และ Mobile Suit Gundam Kukurus Doan Iceland 2022 จะเห็นว่าผลงานการออกแบบหลักๆของท่านส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นยนต์ในภาค Universal Century เกือบทั้งหมด ยกเว้นแค่ G Gundam และ Gundam Wing เท่านั้น ที่ถือว่าอยู่ในจักรวาลอื่น และใน Mobile Suit Gundam Thunderbolt แม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นคนออกแบบหุ่นยนต์ในภาคนี้โดยตรง แต่ท่านก็มีส่วนสำคัญในการออกแบบการเคลื่อนไหวให้กับหุ่นยนต์ในแอนิเมชัน OVA นั่นจึงทำให้เราได้เห็นกันพลา Master Grade Ver.Ka จากเรื่อง Mobile Suit Gundam Thunderbolt ออกวางขายมาถึง 2 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ Master Grade Full Armor Gundam Thunderbolt และ Master Grade Psycho Zaku Thunderbolt นั่นเองครับ มาถึงประวัติของท่านฮาจิเมะคาโตกิกันบ้างนะครับสำหรับผมแล้วท่านคืออัจฉริยะในด้านการวาดภาพและออกแบบหุ่นยนต์และเครื่องจักรกลเลยล่ะครับ ท่านเกิดในปี 1963 ที่จังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่น ท่านคาโตกิมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในฐานะนักออกแบบหุ่นยนต์และเครื่องจักร animator นักวาดภาพประกอบและนักออกแบบของเล่นครับ ก่อนที่ท่านจะมีชื่อเสียงท่านเคยเขียนโดจินมาก่อนครับ ซึ่งตอนนั้นท่านใช้นามปากกาว่าคาโตกิซูนะเอโตะและคาโตกิฮาจิเมะ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าชื่อจริงของท่านคือฮาจิเมะคาโตะแต่เผอิญนามปากกาฮาจิเมะคาโตกิเป็นชื่อที่ติดหูมากกว่า ท่านก็เลยเลือกชื่อนี้มาใช้แทนชื่อตัวเองไปซะเลย เมื่อท่านมีอายุได้ 25 ปี ท่านก็ได้เริ่มต้นเข้าสู่จักรวาลของกันดั้มและการออกแบบหุ่นยนต์ด้วยการออกแบบหุ่นยนต์ในโปรเจกต์นิยายภาพที่มีชื่อเรื่องว่ากันดั้มเซนติเนล ซึ่งลงตีพิมพ์ในนิตยสารโมเดลกราฟิกในปี 1987 ถึง 1990 ซึ่งในช่วงเวลายุค 90 นั้นท่านคาโตกิก็ได้มีโอกาสทำงานในสายวิดีโอเกมด้วยครับ ด้วยการออกแบบหุ่นยนต์ในเกมมากมาย ที่เด่นๆเลยก็คือเกมในซีรีส์ Super Robot War ที่พวกเราหลายคนคุ้นเคยกันดีนั่นเอง อย่างเช่นภาค Super Robot War F Super Robot War Alpha และ Alpha Gaiden Super Robot War Original Generation ภาค 1 และภาค 2 เป็นต้น หลังจากจบการทำงานในกันดั้ม Sentinel ท่านก็ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบหุ่นยนต์ในกันดั้มภาค 0083 Stardust Memory ซึ่งท่านได้ออกแบบหุ่นที่ปรากฏออกมาในช่วงครึ่งหลังของเนื้อเรื่อง โดยเฉพาะหุ่นกันดั้ม Prototype Unit 3 หรือ GP03 และเจ้าเดนโดรเบียมที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่อลังการนั่นเอง ช่วงที่ท่านทำงานออกแบบหุ่นยนต์อยู่นั้น ท่านยังได้วาดภาพประกอบและเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบสินค้าให้กับทางบันได จนได้กลายมาเป็นซีรีส์กันดั้ม Fig Figuration ซึ่งกลายเป็นหนึ่งแบรนด์สินค้าที่แปะชื่อ Ver.Ka เอาไว้ด้วยครับ เรียกว่าทำหลายงานจริงๆ สำหรับจุดเด่นในการออกแบบหุ่นยนต์ในสไตล์คาโตกิ ก็คือคำว่า Industrial Product Like ซึ่งหมายถึงการออกแบบที่คล้ายเครื่องจักรแบบสมจริง ท่านคาโตกิเคยให้สัมภาษณ์ว่าท่านไม่ชอบการดีไซน์ของหุ่นกันดั้มในยุคแรกมากๆ เพราะมันดูไม่ค่อยสมจริง บางจุดท่านคิดว่ามันไม่น่าจะขยับได้แบบนั้นเลยนะ หรือทำไมถึงทำแบบนั้นได้นะ นั่นเป็นเหตุผลให้การออกแบบหุ่นยนต์ในสไตล์ Ver.Ka จะเน้นไปที่ความสมจริงของข้อต่อและจุดขยับ และลบความแฟนตาซีในแบบการ์ตูนลงไป สำหรับกันพลา Master Grade Ver.Ka ตัวแรกที่ออกวางขายก็คือ Master Grade RX 78-2 Ver.Ka ซึ่งวางขายในปี 2002 ปัจจุบันก็ผ่านมาครบ 20 ปีแล้วนะครับ ก็มีกันพลา Master Grade Ver.Ka ออกมาแล้ว 20 กว่าตัว ก็คือง่ายๆเฉลี่ยไปปีละ 1 ตัว และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 20 ปี Master Grade Ver.Ka ทางบันไดเนี่ยก็มีแผนที่จะประกาศชื่อ Master Grade Ver.Ka ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ในช่วงปลายเดือนกันยายน 2022 นี้ครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นตัวอะไร จากข้อมูลที่ผมบอกไปทั้งหมดก็คงจะพอเห็นภาพรวมของกันพลา Master Grade Ver.Ka กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าหลักๆแล้วกันพลาที่จะออกวางขายในชื่อ Ver.Ka ได้นั้น เงื่อนไขสำคัญที่สุดเลยก็คือท่านฮาจิเมะคาโตกิท่านนี้นั่นเอง คราวนี้ใครที่หวังว่าหุ่นกันดั้มสุดรักสุดโปรดของตัวเองจะได้ออกวางขายเป็นกันพลา Ver.Ka ก็ต้องกลับไปเช็คข้อมูลให้ดีๆเลยล่ะครับ ว่าท่านคาโตกิได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างสรรค์กันดั้มหรือหุ่นยนต์ตัวนั้นด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่มีโอกาสออกกันพลา Ver.Ka ก็แทบจะเป็นศูนย์เลยล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ป้ายชื่อคำว่า Ver.Ka ก็เป็นเครื่องหมายการค้าที่ทำให้แฟนๆกันพลาทุกคนมั่นใจได้ ว่านี่คือกันพลาที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ผ่านการคิดสร้างสรรค์ของนักออกแบบระดับสุดยอดของญี่ปุ่น ไม่นับเรื่องข้อต่อของกันพลาจะดีหรือไม่ดีนะ และผมเชื่อว่าเหล่าแฟนกันพลาก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอย Master Grade Ver.Ka ตัวใหม่ๆอยู่ทุกปีครับ โดยไม่ลืมที่จะสวดมนต์ภาวนาว่า ขอละ อย่าทำซ้ำตัวเดิมเลยนะ สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ในเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย